สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมอยู่กับช่องณัฐ สุรศักดิ์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับมื่อนี้เอามาเอาบุญมาฝากครับผมวันนี้เราอยู่ที่
แขน
ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ วันนี้เรามาทำโรงทานกันครับ กับพี่หนึ่งแต่งแตงแตงครับ
เศรษฐีดูไบมาทำโรงทาน
ว้า
ก็อยากแจกซอยอยู่เด้
เป็นหยังจ้า
แต่ว่ามันยืนบ่ได้อีหลีเอื้อยเอ้ย
<laughs> ยืนกระสิลม
ยืนก็สิล้มก้มก็สิหัก
<laughs>
แต่ว่าก็ได้บุญนำกันนั่นล่ะ
จ้าน้ำบันกันเนาะน้องเบลเนาะมื่อนี้น้องเบลกับมาน้ำกันเนาะจ้าเนาะมาทำบุญลงทานน้ำกันจ้าในช่วงนี้ค่ะกันแล้วกันนะช่วงนี้ค่ะค่ะ มันเอาเนาะ
แม่นมันบ่มีศาสนา
ขอลมจงมา ไอ้วาดเทียบพี่กระสือ <laughs> เทียบพี่กระสือดงก่อน
พี่ก็ซื้อดงนี่หรอบอก
เออ
พี่ซื้อดงไม่ได้นอนได้เนาะ
เยอะแล้ว
เยอะแล้ว
<laughs> ขอฟิลเตอร์เส้นหนาเนี่ยจ้ะ ตอนนี้นะครับผม
เตอร์ก็ช่วยไม่ไล่นะช่วงนี้
เทียบเต่าก็ช่วยไม่ได้สวัสดีพี่ตาลครับผมสอนอลำเพื่อนโชว์
สวัสดีครับต้นตาลลำเพิ่นสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ครับฝากพระเอกน้องไม้นะครับ ต้นตาลสาวน้อยลำเพิ่นโชว์
น้องไม่แต่หนาเก่าครับ
อันนี้เก่ากว่า
สิมาจีบอาเพิ่นอยู่น้องโอ้ยโทษ
ฮะ
สิมาจีบอาเพิ่นอยู่
จีบมาเป็นหมอลำบ่
เป็นแฟนเลย
ไม่ใช่
เปิดตัวคนขับรถไม่พระเอกวัดศิวดล แม่ครับผม แกยังมาขึ้นกันล่ำ ยังมาขึ้นกับขับรถต่อ
ไอ้ วินหัวบ่
เป็นอย่าง
วินหัวบ่เจ้าอ่ะ
เป็นอย่าง
วินหัวเนี่ย
ยื่นหัวโอ้โอ้ยื่น
โอ้ ยวินหัวโอ
โอ้ย
้ย
ก็เหยียบมันบ่ทรงให้น้อยเหยียบมันบ่
พี่แนว เกเติมเกแล้ว ไอแม่นะครับ แม่เอาทุเรียนบ่ เอาทุเรียนบ่ครับเอาบ่ โอเคครับ แม่รับประทานแล้ว
อันนี้ก็แจกป่ะครับ อันนี้แจกบ่
ครับ อันนี้แจกบ่
แม่แจกโรงท่าน
อุ้ย ไอ้ตัวเดียววะ
63โอ้ออกแล้ว
แล้วก็ที่หนึ่งที่ใส่ครับแม่ ผมอยากจะบอกยังหวัดเบื้องหันนี่
ถือกหลายปานไหน
ไม่ได้ซื้อครับผม
คือโตใดล่ะฮะ
มึนตึ๊บ
ทะเบียนรถเนี่ย
6030เดี๋ยว
จะบ่เลขเจ็ดลักเจ็ดก็บอก
30บ่64
นี่มากมากนี่172
ไปแล้วเท่าไหร่นี่
360 360ซื้อหลายๆว่าถือเชียวเอาพี่น้อง <laughs> อะไรพูดอะไรช่วงโฆษณานะครับผม
โอ้ยไก่โพด
งามอยู่ดอกคนผู้งามนั่นน่ะ ตื่นแต่งหนาจะจักโมง
ประมาณ
งามบ่พี่น้องนางเอกสาวน้อยลำเพิ่นโชว์
โอ้ยอายุใกล้เหรอ
เอาเป็นอย่าง เออ
ยายยายเนือง
ต่อแถวนะครับเตงแถวเดียวครับเตงได้กินทุกคนครับ พี่น้องเซเล็บมา พี่กระบุญบ่ พี่หนึ่งเซเล็บมาแล้ว ป้าคือใส่แม็ก สวัสดีครับ ที่หมิวนะครับผมนะเป็นสตูดิโอนะครับ เมื่อเดียวเอาบุญมาฝากพี่น้องครับผมใครได้ดูคลิปนี้ก็อิ่มบุญด้วยกันนะครับฮะ
สวยไหม
สวย
ก็อย่าใกล้เกินไปโอ้
บ่ได้เบิ้งบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่
แถวเดียวคือแถวนี้นะคะ
พี่น้องครับผมใครอยากเห็นเฟื่องฟ้าวราพรบนเวทีหมอลำครับคอมเมนต์มาหน่อย นี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นางเอกได้บ่อายเบิ้งแน่
เฟื่องฟ้าลำเพลินโชว์
เพลินโชว์
ดัน
<laughs>
สวย
อะไรนะครับ
ครูเมื่อยแล้วมาจกข้าวหน่อย
ไอ้ว่าไปโจกข้าวเหนียวโจกเก่งๆนั่น ไป
ใครชอบโจกมาจกเลย
เออ
มาจกไปจกซอยกันไป จกแทนครูนะ
ยังกับพี่หนึ่ง
ไปจกแทนครูนะว่าฉันโจกแทนนะ
<laughs>
เร็ว
จะไหนไอ้ายเฮ้ามื้อนี่ โอเคอยู่เนาะครับ เอาบุญน้ำกันครับ
ครับพี่มันตากก็ได้มันบอก
มาที่ตักยากจีจังไหน
คุณยุทธคุณใส่
เพลงว่าสิจกแล้วพี่น้อง
มาครับจะโจกให้มา
โอ้ย
แผนกโจ๊ก
อ่ะไปจกค่ะไปจก
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างหน้าด้วยพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้ก็มีเข้าซ้อมนะครับผมทุ่มหนึ่งแล้วก็ฝากทุกคนเข้ากลุ่มปิดด้วยนะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้คือบรรยากาศ ที่วัด ป่าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ ทุกคน ป้านพี่น้องถากินอันเขา ยังเกาะ ข้าวเหนียวทุเรียน โทษนะครับเนี่ย มา เสียดายพี่น้องมันจืดนิดนึงครับครับเตง ฮะให้หยือจกเหรอ แสดงมือนี่มันจืดนิดหน่อยครับ
มานี่เดี๋ยวถ่ายให้
ฮะ
ไป
เอาน้ำหน่อยเอาน้ำ
ดูพระเอกนะคะ ดูพระเอก
อย่ามันจืน ข้าวเหนียวทุเรียนครับผมวันนี้ลงทาน
ปกติกินไหมคะทุเรียน
กินครับชอบกินทุเรียนมากครับสนับสนุน
มองกล้องค่ะอย่ามองเรา
มองเธอไม่ได้เหรอ
มองกล้องมองกล้อง
สนับสนุนทุเรียนได้นะครับ
ทุเรียน
ครับเต้งน้ำเพชรสุริโนวันนี้มา
สวยมากเลยนะ สวยมาก
เขาสวยมาก
เติมอีกเติมอีกเติมอีก
เอกก็ถามแบบว่าถามว่าเป็นเพราะทางเนาะแต่ถามทางนะ
ผู้ใดมาจำแค้นกันแท้
บอกว่าถือดอก เบลบอกว่าอยากก่อเขาอยู่ตรงข้ามพระใหญ่เนาะหนูก็ชี้ไปอยู่ตรงข้ามพระใหญ่
เออออกมาได้อะพี่หนึ่ง
จับก้นเลย โอ้ยกีกรอดลูก
เบลมากินโชว์นะ
โอ้ยอีเบลมันมากินทุเรียนเนาะ ต่อแถวเด้อค่ะต่อแถวเด้อ ลงต่อแถวข้างหลังเลยค่ะแถวสุดท้ายเลยค่ะ
ไปทางที่ไป
พี่นะ
อยู่มันคนยืน
เอามันจกตรงนี้ดิ
เออใช่
เอาข้าวเหนียวมาจกตรงนี้
เอามาหนูจะทำให้ ดูโจกข้าวเหนียวนะลูก
หนูจะจกเอง ชอบจกเหรอคะ เอาแก้วมาด้วยแก้วมาทางนี้ก็ได้พี่
มันยงไปแล้วนะพี่หนึ่ง
โอ้หนึ่งมาผู้ใด
ยกมาเลยยกมาอันหนึ่งอ่ะ
อันนี้เหรอครับ
เออ
นี่ของไส้ไหม
ระวังมันเปื้อนนะ
พระเอกใหญ่นะคะ ปกติน้องเบลไม่ได้แบบไม่ค่อยทานทุเรียน แต่ว่าวันนี้
มาเดินเอา นี่
มีถุงมือไหมเดี๋ยวหนูจะจกช่วย
นี่
นี่มีอันเดียว
มีอันเดียวเหรอ
มีอีกนู่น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 นี่ในตะกร้าสานนี่ แกะอย่างนี้เลย อ่า
เดี๋ยวหนูจกช่วยเอง
ไม่ต้องจับลูกว่างแค่นี้แหละ จกเลยลูก ใช่จกแล้วก็วาง
พี่ช้อนเนี่ย
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ยิ้มแย้มค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ ยิ้มหน่อยนะคะ ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ เออวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสเนาะ
เต้บอกมาแล้วเรื่องแจ่มใส ได้ครับ
เธอ9 นาทีแล้วค่ะ
โอเคครับผมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อถือว่าเอาบุญมาฝากวันนี้ขอให้ทุกคนได้บุญอิ่มบุญไปด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ